ครับเพื่อนๆมาต่อกันเลยครับผม โทรศัพท์นี้ใช้มานานแล้วครับหน้าจอตัวนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่ครับผม ลายหมดแล้วนะลายหมดแล้วนะเพราะว่า ซื้อมาตั้งแต่ปีหกสี่ครับผมซื้อมาตั้งแต่ปีหกสี่นะ แบตเตอรี่นี้เปลี่ยนเป็นครั้งที่สองแล้วนะ ครั้งแรกเปลี่ยนไปแล้วแล้วก็บวมแล้ว แบตเตอรี่แบตเตอรี่ตัวเก่าก็ยังเก็บไว้อยู่นะไม่ได้ไปไหน เก็บแขวนอยู่ข้างนอกยังไม่ได้ไปทิ้งขยะที่ไหน แต่ว่าตัวที่ที่มาเปลี่ยนนี่ก็เริ่มบวมแล้วเนาะ ก็จะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งครับผม แบตเตอรี่ อันนี้ผม ผมแงะไปแล้วนะวิธีการแงะเดี๋ยววิธีการแงะก่อน เอาเอาโชว์เคสออกก่อน เอาเคสมันออกก่อนเคสโทรศัพท์ออกก่อน ไอไอไอตัวตัวเคสนี่นะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวฝาหลังนะตัวเคสมัน ออกก่อน งัดไปงัดมาแตกหมดแล้วเคสก็ได้นี่ เดี๋ยวค่อยหาใหม่ นี่นะครับนะถ้าถ้าเรา ถ้าเราตอนแรกเรายังไม่ได้แงะนะมันจะมันจะแน่นมันจะสนิทกันนะแต่นี่ผม ผมมาเคยถอดไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมถอดเปลี่ยนไปแล้วครั้งหนึ่งมันก็เลย มันก็เลยมีรอยอ้า นิดนึงแล้วก็แบตเตอรี่บวม มันก็เริ่ม บวมก็เลยจะเปลี่ยนใหม่ครั้งหนึ่งครั้งที่สองก็เปลี่ยนในครั้งที่สอง วิธีการก็ถ้าเกิดใครที่ไม่เคย แกะเลยโทรศัพท์เครื่องไหนไม่เคยแกะเลยมันจะยากนิดหนึ่งเด้อแต่ถ้าเคยแกะแล้วมันจะง่าย เนี่ยมันคือมันจะง่ายแค่เอา เนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีอันนี้มาให้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่า สาธิตไปด้วย ถ้าเกิดว่าอ่า เราไม่เคยแกะเราไม่เคยแกะเนาะเขาจะมีตัวนี้มาให้ เราก็แหย่เข้าไปแหย่เข้าไปตรงนี้แหละตรงตรงที่เขาว่า เนี่ยตรงที่มันคล้ายๆคล้ายๆไอ้ ใส่ ไอ้ไอ้ใส่ซิมหรือว่าไอ้ ตัวตัวเร่งเสียงเปิดเปิดเสียงนี่แหละ เนาะตรงไหนก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ตรงซิมนี่ก็ได้ แหย่เข้าไปตอนนี้ของผมมันหักไปเลยนะซิมมันหักไปแล้วผมแงะแงะบ่อย แงะเข้าไปแล้วก็อันนี้ครับแล้วก็กรีดเข้าไปกรีดเข้าไปเขาบอกให้กรีดเข้าไป แต่ถ้ามันกรีดกรีดแล้ว มันมันอ่าไม่ออก ต้องหาตัวอื่นช่วยนะแต่ว่าของผมมันมันออกแล้ว ก็ผมจะง่ายๆมันเพื่อไม่เสียเวลาเนาะก็ กรีดเลย มันปลดง่ายๆ กรีดเข้าไปให้มันออก มันหลุดง่ายเพราะว่ามันมันอ้าแล้ว ครับผม หลุดออกมา เห็นว่าแบตเตอรี่บวมยื่นออกมาเลยนะ แบตเตอรี่บวมยื่นล้ำ ยื่นล้ำ โทรศัพท์ออกมาเลยครับผม ทีนี้เราจะทำการถอดแบตเตอรี่กัน ยากนิดหนึ่งนะยากนิดหนึ่งนะ จะถอดแบตเตอรี่ ว่าเราต้องใช้ เครื่องมือที่เขาให้มา เครื่องมือที่เขาให้มานี้ ครับหมุนให้มันหมุนให้ หาตัวไหนที่มันหมุนได้ น่าจะเป็นตัวนี้ หัวมันเป็นลักษณะนี้แสกหรือเปล่า มองไม่ชัดเหมือนกันเพราะว่าใส่แว่นตา ครับผม นี่ผมจะนั่งหมุนเพื่อนๆก็ดูวิดีโอข้างบนนะครับ ตอนนี้ผมนั่งหมุนอยู่ อาจจะชัดไม่ชัดมั่งก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟก่อนเพราะว่ามันมืดมืดเหมือนกัน แสงไม่พอ ครับน่าจะสว่างเพิ่มขึ้นครับผม เวลาไปกี่นาทีแล้ว สามนาทีแล้วตัวนี้ ครับผมนี่นะครับมันจะมีน็อตมันจะมีน็อตอยู่ มันจะมีน็อตอยู่ต่างๆพวกนี้แหละมันจะมีน็อตอยู่แล้วก็ ขันน็อตออกมา ขันน็อตมาวางไว้ดีๆนะครับวางไว้ดีๆนะครับวางไว้นี่ วางไว้ในในนี้ก็ได้ เพื่อไม่ให้มันหายไปไหน มันจะมีอยู่หลายตัวนะครับมันจะมีน็อตอยู่หลายตัว เราต้องขันออกได้ทุกตัวนะต้องขันออกได้ทุกตัวไม่งั้น เราจะงัดตัวนี้ออกมาได้มันจะหัก ผม จะมีน็อตอยู่เจ็ดแปดเก้าตัวนี่แหละ แล้วแต่ มันเครื่องแล้วแต่เครื่องนี้ เครื่องรุ่นนี้มัน มันมีอยู่หนึ่งสอง ผมเคยนับได้ประมาณแปดเก้าตัว ถ้าเราไม่ถอดถ้าเราไม่ถอดน็อต ถ้าเราไม่ถอดน็อตเราจะ ถอดที่เสียบแบตเตอรี่ออกไม่ได้นะครับผม อาจจะช้านิดนึงครับอาจจะช้านิดนึง ต้องดูดีๆนะน็อตอยู่ตรงไหนมั่งต้องดูดีๆ เท่าไหร่ละสามแล้ว สี่ ตรงนี้อีก ตรงนี้ ห้า ตรงนี้อีก หกตัว ตรงนี้อีก ตรงนี้หากันด้วยหากันด้วย หากันด้วยช่วยมองช่วยมองดิมันอยู่ตรงไหน มันแสงมันไม่พอเดี๋ยวผมส่องไฟดูก่อน หนึ่ง เหลือหนึ่งเหลือสอง น่าจะเหลือสองตัว น่าจะเหลือสองตัวคือตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตัวนี้เป็นตัวสีขาวครับจำไว้ตัวสีขาว อ่ะไม่รู้เด็ก เอาตัวนี้ก่อน เจ็ดแปดตัว แปดตัว หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วมั้ง ตัวนี้ไม่หลุด นะครับหลุดถ้ามันหลุดแล้วมันจะออกเลยนะครับ ตรงไหนมีตัว ยังไม่ออกยังไม่ออกต้องมีตัว ต้องมีอีกตัว เพราะว่ามันมีเก้าตัวนะมันมันยังมาหาไม่เจอตัวหนึ่ง มันอยู่บนบนหรือเปล่า อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนถึงไม่ออก หมดแล้วนะ ส่องไฟดูแล้วก็หมดแล้วนะทำไมไม่ออก อืม ออกแล้วครับออกแล้วนะครับเวลาแกะแงะออกมา มันติดนิดนึงมันติดนิดนึงมันติดมุม เวลาแงะออกมาครับมันจะเป็นลักษณะนี้ครับผม เป็นลักษณะนี้เพื่อนๆแล้วเราต้องถอดสายตัวนี้ออกนี่เราต้องถอดสายตัวนี้ออกนี่เนี่ย ถอดสายตัวนี้ออกนะครับถอดออก สายเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่นะเราถอดออก ถอดออกถึงจะเอาแบตเตอรี่ใหม่ใส่ไปได้ ครับผม วิธีถอดก็ ธรรมดาต้องมีเครื่องมือนะครับต้องมีต้องมีเครื่องมือนะ แล้วก็แงะออกมาแต่ผม แต่ผมดึงเลยนะหลุดออกแล้ว ดึงหลุดออกแล้วครับผม หลุดแล้วทีนี้จะลองแงะแบตเตอรี่ แบตเตอรี่นี้ก็ต้องแงะนะครับถ้าไม่แงะก็ไม่ออกนะเพราะว่า เอาเอาไว้นานแล้วมันมันบวมมันบวมมันคับ มันบวมมันคับต้องหาวิธีแงะออก ไปกี่นาทีแล้ว แปดนาที ต้องเร่งเวลาหน่อยเพื่อนๆ มันมันติดกาวแน่นแล้วก็มันติดกาวแน่น กาวมันแน่น มันมีกาวมันมีกาวมันก็เลยแน่นไปนิดนึง แน่นมากเลยครับกาวมันแห้งแล้วกาวมันแห้งแล้วมันแบตเตอรี่มันบวมด้วยกาวมันแห้งแล้วมันมันคับมันแน่น ต้องค่อยๆออก ดูครับแงะออกมามันเหนียว มันเป็นกาวเหนียวข้างล่าง ใช้เอาใช้ใช้แซะใช้งัดนะครับ มันเป็นกาวเหนียวติดข้างล่างครับผมต้องค่อยๆค่อยๆแงะค่อยๆแซะออก ยากเหมือนกันครับ ผมผมก็ไม่ได้ทำนานแล้วผม ผมก็กลัวมันจะไปโดนอิเล็กทรอนิกส์อะไรข้างล่างหรือเปล่า จำไม่ได้เหมือนกัน เหนียวมากเลยเพื่อนๆดึงออกยากมากเลย ครั้งตัวก่อนมันดึงออกไม่ยากขนาดนี้นะครับผม ไอ้ไอ้ที่มันมาติดมากับเครื่องมันดึงออกไม่ยากขนาดนี้นะ ตัวนี้ทำไมมันดึงออกยากจัง ไอ้ตัวติดกับเครื่องนี้เราถอดออกปุ๊บ บวมบวม โทรศัพท์จะตัด ถ้าโทรศัพท์ผมตัดแสดงว่าแบตเตอรี่เฮ้ยแบตเตอรี่มันร้อนแล้วก็โทรศัพท์มันตัดด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า ตอนนี้ก็สิบเอ็ดนาทีแล้วยังออกไม่ได้ อืมมันเหนียวขนาดนี้เลยเหรอ มันเหนียวขนาดนี้เลยเหรอเพื่อนๆ ทำไมมันเหนียวขนาดนี้ เสียงได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมเวลาผมงัด กาวติดแน่นมากเลยครับผม แน่นมากเพื่อนๆยากนิดนึงยากนิดนึง ตัวก่อนมันไม่ยากขนาดนี้นะ ออกเลยมันก็ออกเลยตัวนี้ทำไมมันมันเหนียวแน่นจัง ใช้กาวยี่ห้อไหนเนี่ย อุ้ยหักเลยเพื่อนๆ <laughs> หักเลยผมทำแรงไปหน่อย อย่าทำแรงนะเพื่อนๆเด้อของที่เขาแถมมามันก็เปราะบางมันมันมันน้อยครับ มันน้อยตัวนี้มันหักไปแล้ว มันหักไปแล้ว อันนี้ของแถมมานะผมใช้แรงมากไปหน่อย พยายามอย่าใช้แรงมากครับอย่าพยายามอย่าใช้แรงมาก มันเป็นพลาสติกครับมันเป็นพลาสติก ต้องหาอะไรที่แข็งแรงกว่านี้มางัดก็ได้ครับ หาอะไรที่แข็งแรงกว่านี้มางัดเด้อผมผม ผม ก็รีบด้วยผมไม่ได้ ผมไม่ได้หาอื่นมาเอาน่าจะออกแล้วมั้งสังเกตดูกาว สังเกตดูกาวติดนี่มาเลย ถึงว่ามันงัดงัดยากมัน กาวเหนียวมากครับกาวเยอะ อือหือ นู่นนะกาวถึงนู่นเลย งัดจนมือสั่นนะงัดจนมือสั่นจนแบตเตอรี่เบี้ยว งัดจนมือสั่นจนแบตเตอรี่เบี้ยวไม่ออกเลย ต้องต้องแงะฝั่งนี้อีก กาวยี่ห้อดีไม่รู้ครับเนี่ยกาวยี่ห้อดี ติดแน่นปักเลย ต้องแหย่เข้าไปตัดกาว ต้องแหย่เข้าไปตัดกาวที่ ติดอยู่ข้างล่าง อันนี้สดๆเลยนะครับสดๆเลยนะครับ ไม่มีตัดต่อคลิปนะครับผม กาวเหนียวมากแล้วก็เหม็น เหม็นกาว ยกมาดมเหม็นกาวเลย แบตเตอรี่ขาดแล้วมั้งครับเนี่ย ผมแทงไปโดนแบตเตอรี่ขาด ซองแบตเตอรี่ขาด อันตรายเหมือนกันนะครับผม ทำไมก็ต้องทำกาวมาเหนียวขนาดนี้ เผื่อจะหลุดได้เพื่อนๆ เผื่อจะหลุดได้โอ้โหกาวขาดเลย ไม่เป็นไรครับขาดแล้ว ก็ เอาไปเก็บไว้ก่อนเอาไปเก็บไว้ก่อนเด้อ เอาไปเก็บไว้ก่อนเด้อ ถือว่าอันตรายนะครับทำแบบผมถือว่าอันตรายเด้อเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามีวิธีการที่ทำประนีประนอมดีกว่านี้ก็ พิจารณาเองนะครับอันนี้ ผมเองก็ทำมาแล้ว ถอดมาแล้วขาดนิดหนึ่ง เอาไปวางไว้ก่อน กาวเหนียวมากเลยเพื่อนๆดูสังเกตดูกาวด้วย กาวที่มากับ แบตเตอรี่ตัวตัวนั้น มีอะไรเสียหายไหม ดูก่อนมันมีอะไรเสียหายไหม กาวเหนียวมากเลย เพราะว่าแบตเตอรี่มันบวมเลยครับแบตเตอรี่มันบวม ทีนี้ก็ทำให้ผมปิดเปิดเครื่องไม่ได้ เอาเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ยาวมันยาวไป